แพรไม่นัดข่าววันนี้มาร่วมงาน
ครับ
PraewMeetandRead ด้วยวันนี้จะมาทำอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ครับผมวันนี้เราก็จะ มาเจอกับ คนที่มาร่วมงานนะครับผมกับทุกๆคนนะฮะแล้วก็จะมาอ่านหนังสือแนะนำหนังสือร่วมกันนะครับ
ใช่ครับผมมาแบบแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเกี่ยวกับการอ่านด้วยกันครับ
ใช่ ครับ ครับ แล้วก็มาเชิญชวนให้
อืม
ทุกๆคนอ่านหนังสือด้วยครับ
จริงๆเราสองคนเป็นคนที่แบบอ่านหนังสืออยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
ก็อ่านมีเวลาว่างก็จะมีอ่านบ้างครับผมครับ
อ่านบ้าง
ส่วนผมก็อ่านบ้างครับแต่ว่าถ้าเป็นพูดถึงครอบครัวนั้นก็คือเป็นแบบครอบครัวนักอ่าน
ครับ อ๋อใช่ใช่ครับมีห้องสมุดใหญ่มากเลยที่บ้าน
ใช่ครับ
<chuckles> มีแนวไหนที่เราแบบชอบเป็นพิเศษไหมคะเราอ่านหนังสือ
อ่าจริงๆชอบพวกที่จะให้เป็นเหมือนกับให้ข้อคิดอย่างเงี้ยครับผมให้เราเป็นเหมือนกับหนังสือจะเป็นเหมือนอ่านจะเป็นเครื่องเตือนใจเนาะเวลาการใช้ชีวิตหรือว่าช่วงเครียดหรือช่วงอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเข้าใจในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
นั่นน่ะ
นะครับส่วนของนัทถ้าเป็นแบบช่วงเด็กๆจะชอบอ่านพวกแบบหนังสือการ์ตูนแบบมังงะอะไรเงี้ยครับอ่านเยอะเลยฮะแต่พอโตขึ้นมาก็จะอ่านพวกแบบเป็น
หนังสือการ์ตูน ครับ
storybook บ้างหรือเป็นหนังสือกำลังใจที่ให้ข้อคิดแบบที่พี่แม็กอ่านด้วยครับ
ครับ ครับ
มีเล่มโปรดบ้างไหมคะ
ครับเล่มโปรดส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนกับหนังสือให้กำลังใจเนอะแล้วก็พวกให้เราปรับปรุงในการใช้ชีวิตของตัวเองนะครับผมพวก life balance ของชีวิตอย่างเงี้ยครับก็วันนี้ก็จะมาแนะนำด้วยจะมีหนังสือ At Your Best ครับผมที่จะมาแนะนำกับทุกๆคนครับ
เออ
ใช่ครับส่วนของนัทวันนี้ที่จะแนะนำจะเป็นหนังสือเรื่องเซเปียนครับผม
ครับ
ก็ มันเป็นหนังสือที่จะเล่าเกี่ยวกับประวัติของมนุษยชาติครับผม
กำเนิดชีวิต
<laughs> ยังไงเดี๋ยวผมพูดเพิ่มเติ้มอีกครับ
โอ สารคดีเลยครับมาเป็นสารคดีเลยใช่
เฮ้ยหนังสือเขาดังนะครับ
ครับใช่ๆครับ
อืม
นี่พอหลายคนนึกถึงการอ่านหนังสือเนาะจะแบบมันน่าเบื่อไหมเลยเรามีวิธีในการแบบปลุกไฟในการอ่านหนังสือไหมแบบให้เราแบบอยากอ่านหนังสือมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็
อืม
เราต้องเลือกสิ่งหนังสือที่เราชอบแนวที่เราชอบเนอะพอเราได้ค้นพบในสิ่งที่เราชอบเงี้ยเราก็จะสามารถอยู่กับสิ่งนั้นๆได้นานขึ้นได้มากขึ้นแล้วก็จะมี happy กับการใช้เวลาในช่วงนั้นนะครับผมก็อย่างแรกเลยผมคิดว่าต้องหาแนวทางที่ตัวเองชอบก่อนแนว หนังสือที่ชอบอะไรเงี้ยครับก็จะสามารถที่จะทำให้เรารู้สึกอ่านแล้วจะเพลิดเพลินไปกับมันได้ครับ
นะครับส่วนของนัทนะคิดว่าเหมือน ถ้าจะอ่านแบบ คือถ้าเหมือนเวลาเราไม่ค่อยได้อ่านหนังสือคิดว่าน่าจะมาจากการที่เราไม่ค่อยมีเวลาอ่านครับผมคิดว่าถ้าเกิดเราจะตั้งใจอ่านให้จบนัทว่าน่าจะหาเป็นแบบช่วงเวลาเหมาะๆที่แบบว่าเป็นช่วงพักหรือว่าเป็นช่วงที่วันหยุดงานอะไรเงี้ยครับที่เรามีเวลาที่จะสามารถโฟกัสกับหนังสือได้เต็มที่แล้วเราก็จะแบบจะได้อ่านอย่างเข้าใจแล้วก็แบบได้ข้อคิดอะไรเราก็มาคิดอีกรอบได้ครับ
ครับ ครับ
สำหรับเราการอ่านหนังสือมันให้อะไรเราบ้างนอกจากแบบความรู้หรือว่าความบันเทิงหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย
ให้เราเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจผู้อื่นครับอันเนี้ยแม็กว่าสำคัญมากแล้วก็ ให้เรา ให้เราวางแผนชีวิตได้ดีขึ้นครับ
อืม ใช่ครับผมก็รู้สึกเหมือนพี่แม็กครับรู้สึกว่าแบบหนังสือแต่ละเล่มมันจะมีประสบการณ์ต่างๆที่แบบว่าเราหาไม่ได้จากในห้องเรียนหรือว่าแบบในชีวิตประจำวันเนี่ยครับ บางความคิดมันถูกแบบมันถูกรวบรวมด้วยประสบการณ์ที่หล่อหลอมมาแล้วพอมันมาอยู่ในหนังสือแล้วเราได้อ่านมันก็เหมือนเราได้เจอโลกไวขึ้นบ้างด้วยนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวต้องรอดูบนเวทีนะว่าจะ
ครับ
มีอะไรกันบ้างให้ได้
ได้ครับผม
ครับผม
แล้วมาเจอกันบนเวทีครับ
อันนั้นเดี๋ยวเข้าเรื่อง
อืม
ครับ
เอาพูดถึงซีรีส์เราหน่อยตอนนี้เราถ่าย
ครับ อ๋อ
อืม
เรื่องอะไรกันอยู่จ๊ะ
ใช่ใช่
ครับ
กำลังถ่ายดื้อเฮียก็หาว่าซนอยู่นะครับผม
ใช่ครับตอนนี้ไปแล้ว7 คิวครับผม
ใช่ครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกครับแล้วก็ทุกคนแบบเลยว่าไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือพี่ๆทีมงานในกองทุกคนคือแบบเต็มที่กันมากๆแล้วก็ทุกคนโปรกันมากๆด้วยครับเก่งมาก
ครับแต่ละคิวก็คืออัดกันแบบเต็มที่สุดๆฮะแต่ว่าเราสนุกกับมันมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับในการถ่ายในทุกๆวันเลยแล้วก็อยากให้ออกมาไวๆมากๆอยากให้ทุกคนได้ดูครับ
อืม ใช่ครับ ใช่เหมือน
ล่าสุดเหมือนคิว6มันมีพายุเข้าหรืออะไรยังไง
ตื่นเต้น ครับ อ๋อใช่ๆอ๋อนี่เนี่ยผู้อยู่ในเหตุการณ์ครับเป็นไงฮะ
โอ้โห ครับ โอ้โฮครับผมก็ตอนนั้นกำลังแบบเหมือนเป็นช่วงทานมื้อเย็นระหว่างพักกองครับผมก็มื้อเย็นเป็นขนมจีนแล้วก็มีน้ำยาต่างๆเงี้ยครับทีนี้พี่ๆก็ทานกันทานกันไปอยู่ๆปุ๊บ
รายละเอียดดี
ฝนตกแล้วลมเริ่มพัดครับผมลมพัดพัดพัดแรงขึ้นเรื่อยๆพัดแรงขึ้นเรื่อยๆจนจากที่กินกันอยู่ปกติครับจานเริ่มปลิวแล้ว
ครับ
ทุกคนก็จากที่กินอยู่หยุดกินแล้วก็ยืนขึ้นมาเลยครับผมแล้วก็ช่วยกันจั
จับเต้น
บเสาเต็นท์เพราะว่าเหมือนเต็นท์มันจะล้มอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็
รุนแรงมาก
ใช่หลังจากเหตุการณ์นั้นพี่ออฟก็บอกว่าแบบต้องปังแล้วแหละครับผมเพราะว่าพายุมาเจิมแล้ว
ๆใช่ครับพายุมาเจิมทำให้ซีรีส์เป็นพุ่งทะยานครับผม
<chuckles> อย่างนั้นเลยครับผม
พี่ออฟไปปักเองเหรอ
<laughs> อะไรนะครับ
พี่ออฟไปปักเองหรือเปล่า
เอาพี่ออฟเขาพกพัดลมตัวยักษ์มาครับผมแล้วก็แอบกดเปิด
<laughs> ครับ ครับ
<chuckles>
แล้ววันนั้นพี่แม็กไปไหนเนี่ยทำไมถึงไม่อยู่ด้วย
อยากรู้จริงๆเหรอครับ
อ้าวอยากรู้
ผมอยู่ในห้องน้ำครับ อยู่ในห้องน้ำครับ
เตรียมตัวสำหรับซีนต่อไปครับผมเพราะว่าต่อไปถ่ายพี่แม็ก
ใช่ครับ ผมก็อยู่ในห้องน้ำแล้วก็ได้ยินเสียงข้างนอกครับอุ้ยเสียงดังกันมากเลยครับว่าพวกลมแรงมากลมแรงมากก็แบบอ๋อโอเคแล้วก็เจอใน
อืม
Twitter ครับที่พี่ออฟลงฮะเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้มีประสบการณ์เพราะว่าอยู่ในห้องน้ำครับห้ามบอกใครนะครับ
โอเคไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้เลยโอเค
ครับ
ครับไม่มีใครรู้เลย
แล้วเรื่องนี้จะได้ดูกันเมื่อไหร่คะ
อืม
ครับก็ ที่ plan ไว้นะครับภายในปีนี้ไม่ เร็วๆนี้ครับอีกไม่กี่เดือนได้ดูกันแล้วแน่นอนครับ อีกไม่กี่เดือนแน่นอนครับ
ครับผม
ตื่นเต้นมากๆครับ
คิดว่าครับคิดว่าสิงหากันยาครับผม
ใช่ ครับโอเค
สิงหากันยาเนาะไม่เกินเนาะ
ครับ
โอเค
คิดว่าน่าจะประมาณนั้นฮะประมาณช่วงวันเกิดน้องครับ
อืม อ่าถ้าเป็นอย่างนั้นดีมากเลยครับ
แล้วเนี้ย Two World ด้วยอะค่ะ
ครับ Two Worlds Timeline นะครับผมก็จะเริ่มถ่าย
อืม หลังจาก
ที่วางเอาไว้ก็คือช่วงสิ้นปีครับ
ครับ
ก่อนปีใหม่แน่นอนครับผมแล้วก็จะได้ดูต่อจากดื้อเฮียน่าจะไม่กี่
ใช่
ไม่นานเกินรอแน่นอนครับไม่น่าจะนานครับ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เรารอแบบสภาพเหมือนสภาพสิ่งแวดล้อมที่เราจะไปถ่ายให้กลับมาสมบูรณ์แบบด้วยอย่างเช่นแบบน้ำตกที่แห้งอยู่ก็กลับมาไหลเหมือนเดิมชุ่มฉ่ำครับผม
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเพราะมันจะมีไทม์ไลน์การถ่ายทำของมันนะเพราะว่ามันกับธรรมชาติเนี่ยบางทีก็ต้องรอช่วงฤดูของมันด้วยอะไรเงี้ย
แปลว่าคาดหวังได้เลยว่าแบบมันดี
คาดหวังเลยว่าสวยแน่ๆต้องแบบ
ดูได้
คาดหวังเหมือนกันครับ
อ่า
ว่าจะต้องดีแน่ๆครับผมแล้วก็จะทำมาให้เต็มที่ที่สุดครับ
อืม ใช่ครับผมเต็มที่
แล้วมันจะลำบากหรือเปล่าเราออกกองต้องไปแบบในป่าในเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ เอ้ยผมก็แปลกเหมือนกันนะผมก็อ่านหนังสืออ่านอะไรมาเยอะแต่ผมสะกดคำว่าลำบากไม่ค่อยเป็นนะ
อืม เอ้ย
เอาอีกแล้วหนึ่งมา
อา ครับ <chuckles>
<laughs> ครับ
อืม
ครับผมก็จะทำเต็มที่ครับลำบากก็จะไม่ใช่แค่เราหรอกครับที่ลำบากหมายถึงทุกคนในทีมงานที่
อาอืม ใช
มเบื้องหลังทุกคนก็ต้องอยู่ในสถานการณ์นั้นเช่นเดียวกันครับก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ต้องลุยทุกสถานการณ์ให้ออกมาให้ได้ครับ
ผมก็
นะ
ใช่ครับทุกคนสู้แน่นอนครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเอาเวลาที่ไหนเพราะเรามี
อืม
fan meet อีกอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ตอนนี้มีที่ไหนอีกบ้างคะ
ก็
อืม
ใกล้แล้วครับเดือนหน้าก็จะมีไปที่เกาหลีครับแล้วก็ที่ฟิลิปปินส์ครับ
ครับผม ใช่ครับ
ครับแล้วก็ ช่วงนั้นก็จะเป็นหยุดพักการถ่ายทำดื้อเฮียของพวกเราด้วยครับ
ไปประมาณ2 วีกได้ครับผมแต่ว่าพอกลับมาจากฟิลิปปินส์ปุ๊บก็คือเตรียมตัวถ่ายทำต่อ
ใช่ครับ
เร่งถ่าย
เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็
แล้วอย่างนี้เราเตรียมโชว์กันแบบเราเตรียมโชว์ไปให้แฟน
ไปเกาหลีนี่มันต้องพูดเกาหลีมันต้องมีโชว์
ทุกครั้งที่ไปเกาหลีก็จะมีเพลงร้องเพลงเกาหลีด้วยนะทุกครั้งเลยครับใช่ครับก็
อืม ใช่เลยมีโชว์พิเศษ อืม
ไป ก็จะมีโชว์ที่แตกต่างกันออกไปครับบ้างครับใช่
ครับ
เราเตรียมคำเกาหลีใดๆไว้ไหมพร้อม
อ่า
อืม
เตรียมคำก็ต้องเป็นคำหวานๆเนอะอย่างเช่น사랑해요อะไรอย่างงี้ครับ
อืมแล้วทำไมตอนพูดต้องหันมาทางเนี้ยครับ
เออ
เช็คว่าพูดผิดหรือเปล่าไง
อ๋อ
ๆแล้ว
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยแล้ว fan meet คู่เราสองคนล่ะจะมีไหม
ครับ แฟนมีคู่ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับแต่น่าจะเป็นหลังจากซีรีส์
แฟนๆก็อยาก
on นะอะไรเงี้ยใช่ครับ
คิดว่าครับ
แต่ก็น่าจะมีเนาะ
คิดว่า ครับผมอยากมีครับอยากมีอยากเจอกับแฟนๆครับคิดถึงแฟนๆมากๆเลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอเลยด้วยครับ
มี ใช่ครับ ใช่อยากไปเจอให้แบบได้มากทุกที่ที่สุดเลย
วันนี้ก็ใช่ครับ มาเจองานแพรวก็ดีใจครับดีใจทุกงานที่จะได้เจอกับแฟนๆครับช่วงนี้ก็ทำผลงานให้ออกมาเต็มที่แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงที่จะได้เจอกับแฟนๆแล้ว
อืม ใช่ครับ
อ่ะมีแฟนๆฝากคำถามมาว่าทำไมช่วงนี้เห็นพี่แม็ก
ครับ
อืม
ไปนอนบ้านน้องบ่อยๆ
อ๋อ
มันยังไง
มันยังไง
แล้วยังไงครับ
อ๋อ
<chuckles>
เอาความจริงเลยใช่ไหมครับ
ความจริงพี่อยากได้
ความจริงเลยอยากเจอเดซี่ครับ
โอ้โฮโอ๊ยเสียใจแล้วค้รับนึกว่าอยากแบบ
โอ เห็นแต่ในที่น้องลง story อะไรอย่างงี้ครับก็รู้สึกว่า แม่อยากเจอแมวตัวนี้มากครับอยากเจอน้องตัวนี้สุดๆเลยแล้ว
แมวเลยเหรอแมว
อ่า
เนาะเขาน่าเอ็นดู
ครับผม
<chuckles>
แมวก็อาจจะเป็นข้ออ้างครับผม <laughs> แล้วก็เตรียมตัวเตรียมบทด้วยครับเพราะว่าเราถ่ายติดๆกันเนอะก็ต้อง
ใช่ครับ
ไปซักซ้อม dialogue กันสำหรับซีนวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยได้มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันเลยครับ
ครับ
เขินทำไมอะเขินทำไม
ครับ
เขินทำไม
อะไรนะครับ
ไม่มีใครเคย
เขินทำไมเขินทำไม
ไม่ก็นานๆจะได้ตอบคำถามแบบนี้ครับ
โอเค
<laughs>
สุดท้ายอยากให้ฝาก
เราฝากแล้วฝาก
ฝากนะครับ
อืม
ฝากงานวันนี้ด้วยแล้วก็ฝาก
ก็ ครับก่อนอื่นก็ฝากงานแพรวนะครับผม
ผม
Meet and Read วันนี้นะครับฝากให้เชิญชวนทุกคนเนอะมาอ่านหนังสือกันครับหาแนวทางที่ชอบเนอะหาเวลาที่แบบเหมาะสมก็อ่านหนังสือกันเชิญชวนทุกคนมาอ่านหนังสือนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับผมมีดื้อเฮียก็หาว่าซนนะฮะกำลังถ่ายทำอยู่นะครับผม fan meet ของพวกเรานะ Cutie Pie นะครับ
ครับ
แล้วก็มี Two Worlds ด้วยครับผลงานต่อจากดื้อเฮียนะครับแล้วก็แอบมีบอกมี
ผมแล้วก็
Zomvivor ครับผม
นี่ครับใช่ครับ
ใกล้จะ fitting กันแล้วนะครับ
ใช่บอกเลยว่าโปรเจกต์ใหญ่ของทางค่ายเราตอนนี้ก็คืบหน้ามาเรื่อยๆแล้วครับผมตอนนี้ก็มีวางคิวอะไรขึ้นมากแล้วครับผมบอกเลยว่างานนี้น่าจัดเต็มแน่นอนครับเพราะว่าเราแบบยกพี่ๆนักแสดงมาทั้งค่ายเลยแล้วก็มีแบบพี่ๆนักแสดงแบบว่านักแสดง
ของทางค่าย ครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ นอกค่ายด้วย
นอกค่ายที่มีความสามารถด้วยหลายท่านเลย
ใช่ ใช่ครับก็เป็นหนังซอมบี้ซีรีส์ซอมบี้นะก็รอให้ตื่นเต้นมากๆอยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยครับผม
ครับมาโดนซอมบี้กัดกันครับ
ครับ
ซอมบี้น่ารักซอมบี้น่ารักอ่ะ
<laughs> ยอมให้กัดใช่ไหมครับ
เออ
นี่ฮะ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ